อ่านะครับ อันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศนะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทจำหน่ายรถยูสคาร์นะครับ เป็น บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในย่านของมีนบุรีนะครับ ที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือ ลูกค้ามาซื้อรถนะครับ ทางเราก็กำลังจะปล่อยรถอยู่นะครับ วันนี้ลูกค้าก็เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เข้ามาดูรถเลือกรถนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับผม บางคนก็ซื้อสดก็มีนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งนะครับ เรามีสองสาขานะครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ คือวันนี้เราจะมีการ Live สดนะครับ ตอน หนึ่งทุ่มนะครับผม เราจะมาเปรียบเทียบ นะว่า Vios ทั้งสามรุ่นเนี่ยมีจุดแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่ รับชม Live สดจากทางบริษัทเพชรยนต์ในคืนนี้นะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับผม เดี๋ยวเราพอพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ว่าเรามี รถอะไรกันบ้างนะครับผม อย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น Suzuki Swift นะครับ คันนี้ก็จะ มีการตกแต่ง part มาให้นะครับ มีอย่างที่เห็นก็จะมีอ่ามีเปลี่ยนล้อมานะครับผม อ่า Suzuki Swift สีแดงคันนี้นะครับ แล้วก็จะมี Honda Jazz นะครับ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับผม สภาพใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น รถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับ อย่าง Mu X คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ Toyota Fortuner นะครับผม แล้วก็มีให้เลือกกันหลายรุ่นนะครับ ตัว ที อาร์ ดี ก็มีนะครับ เป็น Black Top นะครับ ตัวนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ รถใหญ่นะครับ รถครอบครัวนะครับ ข้างหลังเราก็มีอีกนะครับ เรามีรถ หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักในตลาดก็อย่างเช่น Toyota Honda Isuzu นะครับผม Nissan เราก็มีนะครับ Suzuki เราก็มีนะครับ Benz เราก็มีนะครับ แต่ตอนนี้ Benz น่าจะถูกปล่อยออกไปแล้ว นะครับผม เพชรยนต์ของเรานี้บริษัทเราเปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ รวมๆ ยี่สิบ ปีแล้ว เรื่องคุณภาพของรถที่เรานำมาขายเนี่ย ลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยว่า รถจากเพชรยนต์เนี่ยเราคัดเกรดทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีการ ทำเครื่องเปลี่ยนสีนะครับ ไม่มีนะครับผม การันตีเลยตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศทางด้านหน้านะครับ ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ ตอนนี้ พนักงานก็วุ่นวาย น่าดูเลยนะครับ เพราะลูกค้าเยอะนะครับ อ่าอย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็น Honda Accord นะครับผม ปี สองพันสิบหก ครับตัวนี้ถือว่าแจ่มมากเลยนะครับ อ่าก็จะมี Nissan Note ด้วยนะครับผม เรามีทั้งรถเล็กรถใหญ่นะครับผมให้เลือกเลยนะครับ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาก็เข้ามามาชมรถได้เลยนะครับ อ่าสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็มี Honda Civic นะครับผม อ่า อันนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนเป็นรถ City Car นะครับ เป็นพวก Honda City อ่ะอย่างที่กำลังถอยกันอยู่นี่เป็น Honda City ที่เพิ่งจะเข้ามานะครับผมเราก็นำพอชงรถเสร็จเราก็เอามาตั้งขายนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น Vios นะครับ อ่า ยาวมากครับ ที่โชว์รูมรถเราของเรานี้ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับอ่านี่ก็จะเป็นมี Vios นะครับมี Altis นะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นจอดเนี่ยคือรถลูกค้าที่อ่ารอรอรับนะครับเพิ่งเข้ามาเลยคันนี้แป๊บเดียวมีคนจองออกไปแล้วนะครับซื้อไปแล้ว คันนี้ก็เช่นกันครับเป็น Vios โฉมใหม่เลย นะครับ สภาพดีมากคันนี้ นะครับ ขายไม่นานครับมีลูกค้ามารับกลับบ้านไปเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆของเพชรยนต์นะครับ